สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนะมีคำถามคำถามหนึ่งครับดีมากเลยนะครับแต่คำถามนี้ผมโดนถามบ่อยนะครับนะนั่นก็คือว่ารถกินยางนะครับรถกินยางเกิดจากอะไรได้บ้างตามผมมาเลยครับ รถกินยางนะครับนะมันก็มีหลายปัจจัยนะหลายๆอย่างนะอาจไม่ว่าจะเป็นมุมโท นะครับมุมโทนะมุมมุมโทอย่างนี้นะครับนะมุม camber นะครับนะ camber หรือ caster นะครับนะ นะสองตัวนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับนะ ถ้ากินนอกกินในนะครับกินกินนอกหรือกินในนะครับนะต้องต้องบอกว่าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะอาจจะเกิดจากมุมมุมของล้อนะครับที่สัมผัสกับพื้นผิวเนี่ยมันไม่ตรง นะปกติแล้วมันจะเอียงอย่างนี้นิดนึงนะครับถ้านิดเดียวไม่เป็นไรครับนิดเดียวเนี่ยมันยางมันยังเฉลี่ยได้นะแต่ถ้ามากนะครับมากปั๊บมันจะกินเลย นะก็คือพื้นสัมผัสตรงนี้มันมากกว่าตรงนี้ ประมาณนั้นนะครับนะมันเวลาวิ่งมันก็จะบดไปเรื่อยบดไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดอาการกินนอกกินในนะกินนอกหรือกินในนะครับนะวิธีแก้ไขนะครับนะ เราไม่สามารถทำเองได้นะครับถ้าหรือใครทำได้นะครับถ้ามีเครื่องมือถึง นะหรือมีพวก อย่างแรกเลยที่ต้องใช้ก็คือพวกแม่แรงนะครับนะแล้วก็ใช้ลูกดิ่งวัดอะไรประมาณนี้นะครับนะปรับแล้วก็ค่อยๆปรับตั้ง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 ให้มุมมันได้สมดุลพอดี นะครับถ้าไม่ได้นะครับถ้าเครื่องมือไม่ถึงหรือไม่มีทักษะทางช่างนะครับแนะนำให้ไปร้านนะครับไปร้านแล้วต้องบอกเขาว่ายังไงล่ะนะฮะบอกเขาว่ามันกินมันกินยาง นะครับรู้สึกว่ามันบางลงนะครับพี่อะไรเงี้ยนะฮะรู้สึกว่ายางขอบด้านในมันบางกว่าขอบด้านนอก อะไรประมาณนี้นะครับไปบอกเขาหรือว่าขอบด้านนอกบางกว่าขอบด้านในแล้ว อะไรประมาณนี้นะฮะนะฮะก็ต้องอธิบายเขาให้เขาให้เขาทำให้นะครับบางร้านก็ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆเนี่ยจะทำให้ นะฮะบางร้านที่ช่างไม่มีทักษะก็เขาอาจจะปฏิเสธทำ นะครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ยบางทีมันตั้งยาก นะฮะมุมตัวเนี้ยบางรุ่นก็ตั้งที่ปีกนกได้เลย นะครับ ตั้งที่ปีกนกรุ่นที่มีปีกนกสองชั้นนะครับตั้งที่ปีกนกนะถ้าบางรุ่นไม่มีปีกนกสองชั้น เช่นตัวนี้นะครับนะตัวข้างๆนี้รถเก๋งส่วนมากจะปีนเป็นปีกนกชั้นเดียวนะครับปีกนกชั้นเดียวเนี่ยจะต้องไปตั้งที่โช้ค นะไปปรับมุมโช้คนะครับนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับนะสรุปนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือนะหรือไม่มีทักษะที่มากพอนะครับนะต้องย้ำนะครับทักษะมากพอนะเพราะตัวนี้ใช้ทักษะค่อนข้างเยอะนะครับก็ให้ไปร้านนะค่าบริการคงไม่มากนักหรอกครับนะอย่างเก่งก็ตั้ง สัก รู้สึกว่าร้านแถวแถวหนองจอกนี่มัน ประมาณห้าร้อยนะครับนะประมาณค่าใช้จ่ายประมาณห้าร้อย นะตั้งมุมตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ